เช้านี้แม่นบ่ ระหว่างแม่ย่านึ่งข้าวแล้ว ฉันก็สิมาต้มน้ำร้อน บัดนี้ระหว่างต้มน้ำร้อนหญิงเอ้ย ต้มเกือบบ่แล้วค่ะ น้ำร้อนพอดีแก๊สเบิด ก็พอดีกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำนางตื่นแม่นบ่ ฉันก็เลยบอกให้นางไปเปลี่ยนแก๊ส สักพักนางก็แวะไปร้านไปตึกย่าลุงเด้ ไปตึกย่าลุงไปเฮ็ดหยังว่าติ ก็สิไปเบิ่งเนื้องัวค่ะ ย่าลุงลาวสิมักเอาเนื้องัวมาแบบว่าชุดละ 100 จังซี้นะ สำหรับชุดลาบกินในคาบเดียว บัดนี้ขนาดไปสวยๆเด้ค่ะ นึกว่าสิบ่ทัน ทันพอดีค่ะ หญิงอยากสิบอกว่าเนื้องัวอันนี้ 100 เดียวเด้นี่ อุ้ยงามแฮง เพราะว่าเรื่องมันมีอยู่ว่าอ้ายก้อนแก้วก้อนคำของพวกเธอนั่นน่ะ มันจ่มว่าอยากกินหลายมื้อแล้ว อยากกินลาบงัว อยากกินลาบงัวอยู่นั่นล่ะ เชื่อบ่ บ่ได้ไปซื้อแค่เครื่องลาบเด้ งบบานปลายแฮงค่ะ นี่ไปได้ฮอดหม่ำ หม่ำก็สิเป็นหม่ำเนื้อดอกว่า เป็นตาแซ่บ ตาแซ่บ จากนั้นก็ไปได้น้ำเต้าหู้มาฝากลูกสาวนำ แต่ว่าลูกสาวบ่กินค่ะ <laughs> และนี่ ดินแดนเช้านี้ก็จะกินไข่เจียวครับ ไข่เจียวก็สิใส่น้ำมันบักกอกในการเจียวเด้ อยากสิบอกว่าดินแดนนั่นน่ะ การที่มันเป็นคนกินข้าวดี มันเป็นผลดีหม่องใดฮู้บ่หญิง เวลามันกินข้าว พี่หมิวเห็นน้องกินแนวกินอยากกินนำเด้ เวลาฉันเฮ็ดข้าวผัด หรือว่าเฮ็ดไข่เจียว หรือว่าเฮ็ดอิหยังต่างๆ ปกติน้องหมิวมันก็สิบ่กินหลาย แต่ว่าตอนนี้มันเห็นน้องกินเป็นตาแซ่บนั่นแหม ขนาดกินไข่เจียวจังซี้นางก็บอกเด้ แม่ให้หนูกินด้วยนะ ว่าซั่นว่า กินข้าวซ่ากันกับน้อง บัดนี้กินได้หลายบักคัก <laughs> สลับกันป้อนเทิงเอื้อยเทิงน้อง อ้ายก้อนแก้วก้อนคำวางได้ฮู้บ่เอ้ย เฒ่าแล้วยังให้แม่ป้อนอยู่ ว่าซั่นว่า มา มา พ่อสิถ่ายคลิปถ่ายรูปลงไปในไลน์กลุ่มครู สิไปให้หมู่มึงเบิ่ง ให้หมู่มึงเฮหน้า ว่าซั่นว่า ให้หมู่มึงล้อเลียน พ่อก็มักมักแกล้งลูกเด้
มื้อนี้แม่ย่าก็สิสำบายค่ะ เพราะว่าคนเฮ็ดแนวอยากแนวกินก็สิเป็นอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ มื้อนี้อ้ายก้อนแก้วก้อนคำได้เนื้อมางามแฮง นางก็สิมาลงมือเฮ็ดลาบงัวนั่นละ บอกเลยว่าสูตรลาบงัวนะ โอ้ย เทิงพ่อเทิงลูกเทิงพ่อปู่เทิงผัวฉันเฮ็ดแซ่บทั้งคู่ อุ้ย ยายจะแม่นย่องแต่ผัวเจ้าของเนาะ มันก็มากละเนาะ <laughs> บ่ย่องผัวเจ้าของสิไปย่องผู้ใดล่ะ อย่าว่าดู อย่าไปหาย่องผัวผู้อื่นเด้อ เขาสิตีนทำเอาเด้
อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็เป็นคนลงมือเฮ็ดลาบค่ะ ส่วนฉันก็ย่างหาเลาะฮั้วเลาะสวนเฮือนผู้นั้นผู้นี้ หาลักผักย่างต่างหญ้า อันนี้ก็สิเป็นผักเม็กอยู่เฮือนย่าเฒ่า อยากสิบอกว่ายอดอ่อนแดงจึ่งขึ่งอยู่ ย่าเฒ่าก่อนหน้านี้ 2-3 มื้อลาวก็บอกอยู่เด้ สูเก็บผักเม็กไปดูนี่ สูมีแนวกินกับบ่ มีลาบปงลาบปลาบ่ ว่าซั่นว่า ลาวว่ากูเห็นแล้วมันละงามแหม สูเอาไปกินแน่นั่นนะ ว่าซั่นว่า ดีกว่ากูสิตัดมันถิ่ม ว่าซั่น ลาวบ่อยากให้มันสูงไปกว่านี้นั่นนะ ก็พอดีเลยหญิง บัดนี้มื้อนี้มีเมนูลาบงัว โอ้ย จัดผักเม็กซะนั่นตั๋ว อ้ายก้อนแก้วก้อนคำเป็นคนลงมือเฮ็ดลาบแม่นบ่ หญิงเอ้ย เฮ็ดแนวกินปานใด คันฉันได้ยืนเบิ่งนำนี่ก็มีปากเสียงกันตลอด เพราะว่าหยังว่าติ ยามปรุงเครื่องนั่นน่ะ เป็นหยังคือมือหนักแท้ อันให้ฉันถามแหน่ ใส่เกลือไปแล้ว วังหันยังใส่น้ำปลาอีกอยู่ ฉันก็เลยบอกว่า เธอคือใส่อย่างละหลายแท้ คือบ่ใส่อย่างละหน่อย แล้วบีเขานั่นน่ะ มันผสมน้ำปลานำเด้ ฉันว่าน่ะมันมีความเค็ม ฉันก็เลยว่า เธอคือบ่ใส่อย่างละหน่อย แล้วก็ซิมเบิ่ง เดี๋ยวมันเค็มมันเอาคืนบ่ได้เด้ สักพักแงะเขี้ยวใส่ฉันแล้วก็ว่าในหูว่า อยู่ซื่อๆแน่นะ บ่แม่กับเมีย บ่เมียกับแม่อยู่นี่แหละ เว้าให้กูนั่นน่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> จะมันจ่มดี ว่าซั่นว่า แล้วบัดนี้ก็ว่าให้ฉันเด้ ไป ไป ไปนั่งกินอยู่พุ้น ไป ไปเอาลูกไป ไป ไปนั่งถ่ากินไป บ่ต้องมาวุ่นวายนำฉัน ว่าซั่น เป็นบ่ ครอบครัวผู้ใดเป็นคือครอบครัวพวกฉันบ่ คันอยู่ครัวนำกันนี่มันบ่ถืกตากันโลดเด้ นอกจากสิปล่อยให้ผู้หนึ่งเฮ็ดไปเลยจังซี้แหม ข้าวเช้าของเฮาในมื้อนี้ก็สิมีทั้งลาบสุกแล้วก็ลาบดิบพร้อมเด้ แล้วก็มีต้มพร้อมค่ะ ส่วนดินแดนกับพี่หมิวนั่นน่ะ นางก็กินข้าวเช้าแล้ว ก็มานั่งเฝ้าพ่อเฝ้าแม่กินข้าวคือเก่า บอกเลยว่าลาบงัว 100 น่ะหญิง มันพอดีกินอีหลีเด้ พอดีกินในครัวเฮือนพวกฉันน่ะนะ เบิดพอดี บ่ต้องเหลือให้คาบอื่น แล้วบัดนี้มื้อนี้ก็ฉลองค่ะ ฉลองกินข้าวใหม่มื้อแรก อยากสิบอกว่าโอ้ย ข้าวใหม่คุณนายชมพูนุชนำเสนอแฮง ระวังได้ฮู้บ่ มันงามคักอีหลีเด้ ข้าวแม่นี่งามคักงามแน่ว่าซั่นว่า ขนาด FC ลูกเพจในติ๊กต็อกก็พากันถามเนาะ ยายเปิดตะกร้าข้าวเหนียวแน่ว่าซั่นว่า เซาๆ <laughs> สิมาเปิดตะกร้าข้าวเหนียวอีหยังล่ะ อยากสิบอกว่าแม่ย่าฉันลาวเฮ็ดนาอยู่ผู้เดียวเด้ แต่ว่าดองกินนำตั้งสองฝักสองฝ่าย ดองทางปทุมกับดองทางอันชลบุรีพุ้นเด้ ก็คือทางแม่ย่าน้องจอยกับทางคุณยายทองเลื่อนแม่ฉันนั่นล่ะ <laughs> กินเทิงสองทาง โอ้ย ยายเจ้าอย่าเว้าหลาย ขนาดว่าเฮ็ดนาฝ่ายเดียวกินหลายๆทางแม่นบ่ ข้อยยังเห็นเจ้าได้เอาไปขายปีหนึ่งสองหลบสามหลบสามเหล่าสี่เหล่า เออ อีหลี อยากสิบอกว่าตั้งแต่สมัยฉันเฮ็ดงานอยู่ระยองคือกัน โอ้ย หมู่ในออฟฟิศนี่พากันซื้อข้าวแม่ย่าฉันกินเด้หญิง เพราะว่าหยังติ ข้าวลาวน่ะแซ่บ ข้าวลาวน่ะงาม เทิงข้าวเหนียวเทิงข้าวเจ้าเลยเด้ หลังจากกินข้าวเช้าแล้วๆ อ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็ต้องมาเฮ็ดให้อาหารย่อยค่ะ มื้อนี้ก็สิมาขนข้าวขึ้นเล้า ก็สิมาขนกับน้าดิวสองคน เพราะว่าน้าดิวนั่นน่ะ มื้ออื่นน้าดิวก็สิกลับปทุมแล้ว กลับไปเฮ็ดงานเพิ่นแล้วนั่นนะ เพราะว่าข้าวเพิ่นก็ขึ้นเล้าแล้วเรียบร้อยคือกัน สองพี่น้องก็ซอยกันขยันขันแข็งจัดแต่งแบ่งบายเด้ เพราะว่าแลงนี้เฮาสิพาซุมน้าดิวแล้วก็ครอบครัวย่าสันไปเลี้ยงค่ะ ไปกินข้าวนอกบ้าน นี่เห็นบ่ เสร็จสรรพเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ยัดหม้อกอกค่ะ ยัดเล้า แล้วบาดนี้ผู้จัดการใหญ่นั่นน่ะ นักจัดการใหญ่ก็คือแม่ย่าฉันนั่นล่ะ ก่อนที่สิไปนาลาวก็สั่งความลูกชายลาวเด้ แม่นหลังจากเอาข้าวขึ้นเล้าแล้วนั่นนะ จัดระเบียบรถให้ดีเด้อ เอารถอันนั้นมาไว้อันนี้ เอาอันนี้มาไว้อันนั้น เอาเฮียนรถไถมาไว้ ว่าซั่นว่า <laughs> เพราะว่าหยังติ รถเฮียนนี่หลายคันแฮงค่ะ บ่แม่นห้าหกคันพุ้นบ่ ต้องจัดระเบียบให้มันจอดได้แบบว่าครบทุกคันจังซี้นะ
เบิ่งบัดนี้จักอีหยัง เทิงฉัน เทิงอ้ายก้อนแก้วก้อนคำ เทิงดินแดด แล่นตำหน้าตำหลังอยู่ โอ้ย จะเป็นอุจุอาจาคัก <laughs>